มาดูอีกโรคหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังอย่างมากเลยในช่วงของหน้าฝนแบบนี้นะคะซึ่งก็มีคำเตือนออกมาจากกระทรวงสาธารณสุขได้เตือนประชาชนระวังป่วยเป็นโรคตาแดงค่ะ
ค่ะ
โดยในรอบ แปด เดือนที่ผ่านมาก็พบผู้ป่วยแล้วกว่าแสนรายด้วยกัน พร้อมสั่งสาธารณสุขทั่วประเทศให้ความรู้ประชาชนในการป้องกันโรคนี้ด้วยค่ะนายแพทย์ณรงค์ศักดิ์เมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้เตือนประชาชนระวังโรคตาแดง เนื่องจากว่าเชื้อไวรัสมักจะระบาดในสภาพอากาศที่ชื้น และก็เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัส และติดต่อกันง่ายมากยิ่งขึ้น โดยข้อมูลสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมทั่วประเทศ มีผู้ป่วยแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบห้า คน เกือบครึ่งเป็นเด็กเล็กและก็วัยเรียน ทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ประชาชนในการป้องกันโรคตาแดง พร้อมแนะนำวิธีการป้องกันให้ล้างมือบ่อยๆ ส่วนคนที่ป่วยแล้วควรหยุดพักงาน หยุดเรียนอย่างน้อย สาม วัน แล้วก็งดลงเล่นสระลงเล่นน้ำในสระ ด้านนายแพทย์ถาปนวงศ์ตั้งอุไรวันจากสุแพทย์ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเปิดเผยว่าในช่วงนี้มีผู้ป่วยโรคตาแดงจำนวนมาก ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โดยโรคตาแดงจากไวรัสที่ระบาดอยู่ในขณะนี้มีสองลักษณะ คือโรคตาแดงที่เกิดพร้อมกับไข้หวัด และโรคตาแดงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าติดต่อสัมผัสใกล้ชิดกับคนเป็นโรคตาแดงมาก่อนส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำ ทำให้มีขี้ตามาก แล้วก็เป็นสีเหลืองหรือสีเขียว มักเริ่มเป็นที่ข้างใดข้างหนึ่งก่อน แล้วก็ลามไปเป็นสองข้างอย่างรวดเร็วภายใน หนึ่งถึงสอง วัน บางรายอาจจะมีตาดำอักเสบ ทำให้เคืองตามาก แล้วก็มีแผลที่ตาดำชั่วคราวด้วยนะคะ ก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ด้วย หรือว่าใครที่จำเป็นเนี่ยที่ต้องต้องออกไปภายนอกก็ต้องสวมใส่แว่นป้องกันฝุ่นละอองด้วยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของฤดูน้ำหลากน้ำที่เข้าตาเนี่ยเป็นสิ่ง